ไปเขาเลย โอ้มาปาร์ตี้ แต่ละค่ะ
ตอนนี้เราก็ถ้าเป็นถ้าเป็นที่เนี่ยเขาก็มีแก๊ปสามล้อ
ค่ะเติมลมให้หน่อยจ้า
ขอบ ขอบคุณสามล้อปั่น
ลมจ้ะ
มีลูกค้า อ้าว คนนี้ไปไหนเนี่ย ขอบคุณสามล้อปั่น ขอบคุณร้านสามล้อปั่น
สำล้อเครื่องวันนี้ไม่ใช่สำล้อปั่น
ร้านสามล้อปั่นนะครับ อภินันทนาการสามล้อ สามล้อเครื่องโดยสามล้อปั่น
พี่ใส่เสื้อหลายชั้นรู้จะอุ่นแล้วร้อนแล้วใส่ตาม นี่ไงพี่มิตร